สวัสดีครับ เรียนท่านทหารปกครอง คณะแพทย์จากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า นักเรียนร้อยทุกชั้นปี วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทางผู้บังคับบัญชาได้อนุเคราะห์ให้จัดงาน อภิปรายเรื่อง Work Life Balance ของนักเรียนร้อยขึ้น และหลังจาก จบการอภิปรายนะครับ ขอให้ทุกท่านอย่าเพิ่งลุกไปไหน ยังมีการแสดงสุนทรการตาจากนักเรียนร้อยทุกชั้นปีให้ทุกท่านได้รับชมต่อไป และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญพบกับพี่พีหรือนักเรียนร้อยภาคภูมิตองภาพ ผู้ดำเนินการอภิปรายในวันนี้ต่อไปครับ
ครับ สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายร้อยภาคภูมิตรงภาพนะครับ ชื่อเล่นชื่อพีนะครับ ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 สาขาวิศวกรรมโยธาของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ ผู้ดำเนินการอภิปรายนะครับขออภัยครับ ผู้ดำเนินการอภิปราย วันนี้เราก็จะมาอภิปรายกันในหัวข้อ Work Life Balance ของนักเรียนนายร้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านผู้บังคับกองพันนายทหารปกครอง คณะแพทย์จากโรงพยาบาลโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ ตลอดจนนักเรียนนายร้อยทุกชั้นปีนะครับที่ได้มาร่วมอภิปรายกันในวันนี้นะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมขอเริ่มการอภิปรายนะครับโดยเริ่มจาก นักเรียนนายร้อยณัฐนนท์พรหมวานิชของเรานะครับ เป็นนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่5นะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับกับผมนายร้อยณัฐนนท์ พงษ์วานิชชั้นปี5ตอนวิชาวิศวกรรมโยธาครับ ในมุมมองของกระผมนั้นคำว่า work life balance ประกอบด้วยคำอยู่3คำก็คือ work life และก็ balance ครับซึ่ง work และ life นั้นจำเป็นต้อง balance กันซึ่งคำว่า balance ในแต่ละบุคคลนั้น ผมมองว่าไม่เหมือนกันนะครับความ balance ของตัวของผู้บังคับกองพันผู้บังคับ หมวด กรมหรือว่าท่านแพทย์หรือว่านักเรียนร้อยแต่ละคนนั้น balance ของแต่ละคนนั้น ย่อมไม่เหมือนกันกล่าวคือ บางคนอาจจะมีความสุขในการทำงานหรือบางคนอาจจะมีความสุขในการใช้ชีวิตบางคนมีความสุขที่จะใช้ ทำเห็นงานสำเร็จและมีความสุขหรือบางคนอาจจะมองว่าการเกิดมาหนึ่งครั้งในการ หนึ่งครั้งแล้วควรจะใช้ชีวิตให้มีความสุข ซึ่งแต่ละคนนั้น มีจุดหมายปลายทางในการ balance ของชีวิตของ work และ life นั้นแตกต่างกัน ทั้งนี้ในมุมมองของผมผมมองว่าในฐานะที่เราเป็นนายทหารหลักและตัวของผมจะจบไปเป็นนายทหารหลักของกองทัพบกนั้น ผมควรที่จะให้ความสำคัญแก่งาน ซึ่งตัวงานนั้นหากงานไม่สำเร็จนั้น life ของผมก็ไม่สำเร็จเหมือนกันหากสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่สำเร็จความ balance นั้นย่อมจะไม่มีในมุมมองของผมครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นทัศนคติของพี่ชั้นปีที่5นะครับ ต่อไปเราฟังพี่ชั้น5แล้วเราลองไปฟังพี่ชั้นปีที่4กันดูบ้างนะครับ ต่อไปก็จะขอเรียนเชิญนักเรียนนายร้อยพงศธรโพเตียนหรือ พี่จอนของเรานะครับ ขึ้นมาอภิปรายนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมนักเรียนร้อยพงศธรโพเตียนชั้นปีที่4ตอนวิศวกรรมโยธาครับ ในคำว่า work life balance ของผมนะครับโดยที่ผมเป็นนักเรียนนายร้อย ซึ่งก็คือนักเรียนทหาร ที่ กำลังศึกษาเพื่อจะจบไปเป็นนายทหารสัญญาบัตรนะครับโดยที่เราต้องยอมรับว่าในมุมมองของผมคืองานค่อนข้างจะเยอะมากงานสวนสนามงานต่างๆเข้าฟังบรรยาย ต่างๆค่อนข้างเยอะมาก แต่ ส่วนในมุมมองของผมคือผมค่อนข้างเข้าใจว่าทำไมถึง เป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าเราเป็นนักเรียนทหารเราถูกฝึกให้ ทำงานเพราะว่าเจตคติของทหารที่ทุกคนรู้กันดีก็คือ หน้าที่เหนือสิ่งอื่นใดเมื่อมันเป็นงานให้เราทำแล้วเราก็มีหน้าที่ทำมันให้เรียบร้อยนะครับแต่ ตอนนี้มันเราก็จะถูกฝึกกระบวนการคิดการตัดสินใจให้ว่าเราทำไงให้เรามีเวลาว่าง มากพอที่เราจะพักผ่อนถึงงานมันจะเยอะแต่เราก็หาเวลาว่างแล้วก็รปจของนักเรียนนายร้อยเองก็ค่อนข้างมีทั้ง free day วันกีฬาต่างๆให้นักเรียนนายร้อยของเราได้ออกไปใช้ครับ นี่มันเป็นมุมมองของผมครับมีแค่นี้ครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณนะครับพี่จอนนี่ก็เป็นทัศนคติดีๆจากพี่จอนที่นักเรียนร้อยชั้นปีที่4นะครับก็จะเห็นได้ว่าทั้งสองคนที่ผ่านมาก็จะเป็นทัศนคติ ของ ทั้งสองคนเนี่ยก็ยังปัจจุบันก็ยังเป็นนักเรียนอยู่นะครับ ต่อไปนะครับเราลองไปฟังทัศนคติ นะครับ ของศิษย์เก่านะครับ หรือพี่ผู้หมวดนิวของเรานะครับ ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงขอต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนะครับร้อยโทเกรียงไกรละอผู้บังคับหมวดกรมนักเรียนนายร้อยรักษาพระองค์ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมร้อยโทเกรียงไกรละออนะครับ ก็ในมุมมองของผมเนี่ยการรักษา work life balance ในบทบาทของการเป็นผู้บังคับหมวดของนักเรียนนายร้อยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าการดูแลนักเรียนนายร้อยต้องการทั้งการทุ่มเททั้งด้านการทำงานและความรับผิดชอบ ซึ่งอาจทำให้เกิดความเครียดหรือความเหนื่อยล้า หากไม่มีการจัดการที่ดีนะครับ การทำให้เกิดสมดุลในชีวิตการทำงานเนี่ยและ ส่วนตัวในตำแหน่งเนี้สามารถช่วยให้ผู้บังคับหมวด มีประสิทธิภาพในการทำงานและรักษาสุขภาพจิตได้ดียิ่งขึ้นครับ สิ่งที่ผู้บังคับหมวดสามารถปฏิบัติได้เนี่ยก็เช่นการจัดการเวลาให้มีประสิทธิภาพครับไม่ว่าจะเป็นการแบ่งเวลาในการฝึกและการดูแลนักเรียน กับเวลาที่ต้องใช้ในการทำงานต่างๆ อีกทั้งยังหาเวลาในการพัฒนาทักษะและความรู้ของตัวเอง เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่โดยไม่กระทบต่อชีวิตส่วนตัวนะครับ และประการที่สำคัญก็คือการพักผ่อนและการดูแลสุขภาพของตัวเองครับ เราต้องตระหนักถึงความสำคัญของการพักผ่อนและออกกำลังกายเพื่อฟื้นฟูพลังงานครับจากการทำงาน หนักในการดูแลนักเรียนร้อยครับ เพื่อให้ มีสุขภาพที่ดีพร้อมสำหรับการปฏิบัติงานในระยะยาวนะครับ ซึ่งการที่เรามี work life balance ที่ดีจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งส่งผลดีต่อกองทัพบกและต่อตัวเราเองด้วยครับ
นะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับทัศนคติสำหรับพี่ผู้หมวดนิวของเรานะครับ เราได้ฟังพี่นักเรียนร้อยชั้นปีที่ 4 พี่นักเรียนร้อยชั้นปีที่ 5 พี่ผู้หมวดนะครับ ต่อไปเราลองไปฟังมุมมองของท่าน ผู้บังคับกองพันนะครับ ว่าท่านมีทัศนคติมุมมองเกี่ยวกับ หรือ mindset เกี่ยวกับเรื่อง work life balance ของนักเรียนนายร้อยอย่างไรนะครับ ต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับพันโทคณินทงยศผู้บังคับกองพันที่ 2กรมนักเรียนนายร้อยรักษาพระองค์ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ กับผมพันโทคณินทร์ธงยศครับ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่อยู่ กองพันที่2กองบินร้อยรักษาพระองค์ครับ ก็สำหรับ Work Life Balance นะครับ การที่เราจะเป็นนักเรียนนายร้อยเนี่ย เราทราบกันอยู่แล้วว่าเรามีการคัดนักเรียนนะครับ ว่าต้องมีความสามารถความรู้มากแค่ไหนนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะมีกิจกรรมอะไรต่างๆมากมายครับ ดังเช่นนักเรียนนายร้อยพงศธรโพเตียนี้ได้กล่าวครับ ก็เพื่อเป็นการฝึกตัวของนักเรียนนายร้อยเองนะครับ ว่าจะให้มันมีความรู้ความสามารถมากแค่ไหนนะครับ มีความพร้อมมากแค่ไหนนะครับ ในการที่จะจบไปเป็นนายทหารสัญญาบัตรของกองทัพบกครับ ซึ่งทางผู้บังคับกองพันของเราเนี่ย ทางกับผมเองเนี่ยก็มีการที่จะจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนนายร้อยนะครับ มีความรู้ความสามารถมากพอนะครับ ในการที่จะจบไปเป็น ผู้บังคับหน่วยหรือว่าเป็นผู้นำเขานะครับ ซึ่ง การที่มีกิจกรรมอะไรต่างๆ มากมายเนี่ยก็จะทำให้เรานะครับ มีความรู้ความสามารถในการที่จะแบ่งเวลาต่างๆนะครับ ซึ่งมันสามารถนำไปใช้ในการเป็น ผู้บังคับหน่วยได้จริงๆครับ โดยประสบการณ์ส่วนตัวของผมครับ ซึ่งการแบ่งเวลานั้นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยครับ โดยส่วนตัวผมก็มีประมาณนี้ครับ
ครับขอบคุณท่านผู้บังคับกองพันนะครับ ก็นี่ก็เป็นมุมมองของ ในบทบาทของผู้บังคับบัญชาของเรานะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับก็ตามที่ท่านได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ต่อไปสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดยังมีนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่สำคัญและใกล้ชิดนักเรียนร้อยไม่แพ้กันเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับร้อยเอกธนพัฒน์เสงพานิชหรือพี่หมอโอของเรานะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมนะครับร้อยเอกธนภัทรสิงห์พานิชมาจากโรงพยาบาลโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับก็จากที่ได้ฟังนักเรียนนายร้อยท่านผู้บังคับกองพันและผู้บังคับหมวดนะครับพูดก็ ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะครับเกี่ยวกับการ work life balance สำหรับชีวิตของแต่ละคนนะครับตัวหมอเองก็อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญทางด้านสุขภาพด้วยครับถึงแม้ว่าภารกิจ ของแต่ละคนเนี่ยจะแตกต่างกันไปและมากขึ้นในแต่ละวันนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยการจัดลำดับความสำคัญของงานความเคารพเวลาในการพักผ่อนของตัวเอง ก็เป็นสิ่งสำคัญมากเช่นเดียวกันนะครับ จากผลสำรวจของสถาบันวิจัย GfK เนี่ยยังพบว่าคนไทยมีชั่วโมงการทำงานสูงถึงสัปดาห์ละ 50.9 ชั่วโมงนะครับซึ่งสูงกว่าเฉลี่ยทั่วโลก ที่สัปดาห์ละ 40 ถึง 44 ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยผมก็อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงในตัวเลขตรงนี้นะครับว่าชั่วโมงการทำงานของประเทศไทยเราเนี่ยมันมากกว่าประเทศอื่นๆ ถึง 40 เลยนะครับก็คือ เราควรที่จะลดชั่วโมงการทำงานไหมแล้วมาเติมความสุขให้กับชีวิตมากขึ้นหรืออาจจะเป็นอย่างที่นักเรียนในร้อยณัฐรสว่า มีความสุขในการทำงาน มากขึ้นหรือว่าจะจัดการชีวิตยังไงนะครับตัวหมอเองก็อยากที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้า เราเสียสุขภาพไปเราก็ทำงานไม่ได้นะครับตัวหมอเองก็อยากจะให้ความรู้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ก็จบไปสำหรับผู้อภิปรายทุกท่านนะครับสำหรับจะเห็นได้ว่านะครับ ก็นี่ก็จะเป็นมุมมองทัศนคติ ความคิดเห็นในด้านต่างๆ จากมุมมองต่างๆ ของแต่ละคนนะครับ ก็ จะสังเกตได้ว่าจะมีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างลงตัวนะครับ ก็สำหรับ ในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าผู้ที่เข้าได้รับร่วมชมและร่วมฟังการอภิปรายครั้งนี้ก็จะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอให้นำประโยชน์ในส่วนนี้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและชีวิตรับราชการของทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบการ หน้าที่การดำเนินอภิปรายในวันนี้ผมขออนุญาตส่งต่อให้พิธีกรดำเนินรายการต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ก็ขอบคุณพี่พีมากเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณผู้อภิปรายทุกท่านเลย สำหรับวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการอภิปรายในวันนี้ ผมก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ในหอประชุมนี้เนี่ยจะได้รับความรู้ และนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการเป็นนักเรียนร้อย หรือว่าการจบไปรับราชการในอนาคตต่อไปเนี่ย แต่ว่าถึงแม้ว่าการอภิปรายเนี่ยจะจบลงแล้ว แต่ทุกท่านอย่าเพิ่งลุกไปไหน อย่างที่ผมบอกไปเมื่อข้างต้นเนี่ยยังมีการ แสดงสุตการตาของเรียนร้อย ให้ทุกท่านได้รับชม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงสุตการตาต่อไปครับ ขอบคุณครับ